รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก หก สอง หก สอง ฟังอีกครั้งนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขที่ออก หก สอง ครับรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง พร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวได้ทำการทดลองออกครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองออกรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้าย พร้อมแล้วจะทำการทดลองออกรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้าย รางวัลใหญ่รางวัลสุดท้ายงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก สามห้าหก สี่สองเก้า สามห้าหก สี่สองเก้าฟังอีกครั้งนะครับ รางวัลใหญ่รางวัลสุดท้ายงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก สามห้าหก สี่สองเก้า ครับรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งพร้อมด้วย รางวัลเลขท้ายสองตัวและรางวัลใหญ่รางวัลสุดท้าย